สวัสดีครับ Bible Before Breakfast คำทิพย์ประจำวัน วันนี้โรมบทที่1ข้อ8หัวข้อเรื่องขอขอบพระคุณพระเจ้าให้เราอธิษฐานด้วยกันครับ พระเจ้าเราขอพระองค์สอนเราเรื่องการขอบพระคุณพระองค์ด้วยกันเราจะอธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าเอเมน ก่อนอื่นนะครับวันนี้ลูกส่งข้อความมาครับผมมีลูกนะ ส่งข้อความมาว่าขอบคุณพระเจ้านะครับ พระเจ้าก็ตอบคำอธิษฐานเขาใน บางเรื่องนะครับ แล้วเราก็ขอบคุณพระเจ้ากันนะครับ แล้วเขาก็พิมพ์มาว่า thank God แต่เขาใช้ G ตัวเล็กนะครับผมก็เลยบอกว่าต้อง G ตัวใหญ่นะมันต้องขอบคุณพระเจ้าพระเจ้า God เวลาภาษาอังกฤษเนี่ยถ้าใช้ G ตัวเล็กเนี่ยนะครับจะหมายถึงพระทั่วๆไป ครับดังนั้นเราบอกเฮ้ยไม่ได้ต้องพระเจ้าของเรานะครับแล้ววันนี้ก็ ทำให้เรามาดูพระคัมภีร์ตอนนี้ด้วยกันครับขอขอบพระคุณพระเจ้าโรมบทที่1ข้อ8ครับ โรมบทที่1ข้อ8ว่าไงครับ ใครท่องได้บ้าง ท่องให้ฟังหน่อย เปิดก่อนเลยนะครับ เปาโลบอกอย่างนี้ครับว่าก่อนอื่น ขอขอบพระคุณพระเจ้าของข้าพเจ้าสำหรับพวกท่านทุกคน โดยทางพระเยซูคริสต์ เพราะว่าความเชื่อของท่านเลื่องลือไปทั่วโลก ก่อนอื่นขอขอบพระคุณพระเจ้าของข้าพเจ้าสำหรับพวกท่านทุกคน โดยทางพระเยซูคริสต์เพราะความเชื่อของท่านเลื่องลือไปทั่วโลกครับ เอาละครับวันนี้พระคัมภีร์บอกงี้ครับว่า ให้เราขอบคุณพระเจ้านะเรื่องอะไรดีอะครับจริงๆแล้วมันมีหลายเรื่องมากเลยนะ เรามาดูตารางนี้ด้วยกันดีกว่าครับนี่ภูมิใจนำเสนอทุกครั้งนะครับมีโอกาสเมื่อไหร่ก็จะเสนอนะครับ นี่คือ ตารางของเราใน Facebook นะครับ Facebook Happy Rock เรา ไปยังแน่นอนประเทศไทยนะครับ สหรัฐอเมริกา ลาวส์ เวียดนาม เมียนมา คัมพูเชีย เซาท์โคเรียน ออสเตรเลีย เยอรมนี แล้วก็ฮ่องกงตกอยู่ข้างล่างนะครับ นี่เป็นกลุ่มประเทศที่เราไปนะครับสำหรับประเทศไทยก็เป็นหลักพันนะครับ อเมริกาก็ลงมาหลักร้อยนะครับลาวนี่58เลยนะครับขอบคุณพระเจ้านะครับ แล้วก็ไล่กันลงไปนะครับแม้กระทั่งฮ่องกงก็ยัง6นะครับจำนวน6คนนะครับ เราเห็นได้ว่าพระเจ้าใช้เราครับ ประกาศออกไปเป็นไงครับ เลื่องลือไปทั่วโลกครับ แต่มันอาจจะยังอยู่ในกลุ่ม คนไทยที่อยู่ในเอเชียเยอะหน่อยนะครับ ถึงอย่างนั้นก็ตามนะครับนี่เป็นเรื่องที่เราต้องขอบคุณพระเจ้าครับ พระเจ้าใช้คุณ คุณมีส่วนเข้ามา และวันนี้ผมอยากให้คุณน่ะมีส่วนด้วยที่จะแบ่งปันว่าขอบคุณพระเจ้าอะไร สำหรับคุณนะครับ มีเรื่องอะไรมาแชร์ให้ฟังนะครับและอยากจะได้ยินคำขอบคุณพระเจ้าจากคุณเพราะว่าไงครับเรามันเป็นครอบครัวเดียวกัน เราต้องแบ่งปันกันครับวันนี้มีอะไรขอบคุณพระเจ้าบ้าง ถ้าไม่มีอะไรขอบคุณพระเจ้านึกถึงสิ่งที่ พระเจ้าใช้คุณอยู่ครับ อาจจะเกี่ยวกับการเข้าเฝ้าพระเจ้าก็ได้หรือเกี่ยวกับพระวจนะพระเจ้าที่คุณอ่านไปฟังไปวันไหนก็ได้ครับเข้ามาขอบคุณพระเจ้ากันแชร์มานะครับ แชร์ให้ไปถึง ทั่วโลกครับเพราะว่าคุณแชร์มันก็จะไปครับคุณแชร์มาผมแชร์ไปคุณแชร์ไปผมแชร์มาช่วยกันแชร์ในที่สุดคำขอบคุณพระเจ้าของเราจะเลื่องลือไปทั่วโลกครับให้เราอธิษฐานด้วยกันครับ พระเจ้าเราขอบคุณพระองค์สำหรับพี่น้องของเราพระองค์เจ้าข้าเพราะความเชื่อของพวกเขา ได้เลื่องลือไปทั่วโลก และเราขอบคุณพระองค์ที่พระองค์ทรงใช้พวกเรา ขอพระเจ้าทรงโปรดนำให้เราเห็นพี่น้องที่กำลังจะรอดเข้ามาร่วมกับเราทุกวันทุกวันขอพระเจ้าอวยพรทุกคนพระองค์เจ้าข้าที่เขามีส่วน โดยเฉพาะคนที่เข้ามาร่วมกันรับใช้พระเจ้าเสริมกำลังให้เรามีกำลังในพระองค์ขอพระเจ้าป้องกันเราจากสิ่งต่างๆที่ชั่วร้ายที่จะเข้ามาและให้เรารู้ว่าไม่มีการลงโทษ เมื่อเราอยู่ในพระเยซูคริสต์และเราจึงอธิษฐานขอบคุณพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าเอเมน เอเมนนะครับขอพระเจ้าทรงโปรดอวยพรพี่น้องทุกท่านและพบกันใหม่พรุ่งนี้นะครับ สวัสดีครับ